สวัสดีค่ะ พบกับ เอ็ม อาร์ ดี ดี นะคะ อามาตอนเที่ยงแดดร้อนๆ เปรี้ยงๆ แบบนี้พาชมเลย รถทำมาหากินรถหัวเดียวนะคะ เราเรียกกันหัวเดียว คันนี้เป็นบานสไลด์ข้างสองข้างนะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะ D-max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์หลักหมื่น บานสไลด์เปิดข้างสองฝั่งนะคะ เปิดข้างสองฝั่ง เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเลย ห้าหมื่น ไปพาชมเลขไมล์และข้างในนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ด กิโลเมตรค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ บานสไลด์เปิดได้ทั้งสองข้างเลย ไปดูสำเนาเล่มกันหน่อย รถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ รถยนต์รถมือเดียวนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ ดูเกียร์กันหน่อย เดี๋ยวมาดูเกียร์ เกียร์แบบหกสปีด วันนี้เซเอ็มพาชมสามคันติดไปเลยค่ะ อีกคันนึงนะคะ เลขไมล์ไม่แพ้กัน ห้าหมื่น กว่าเหมือนกันนะคะ คันนี้ อันนี้เซเอ็มเปิดเครื่องให้ดูแล้ว รุ่นเดียวกันเลยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า D-max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Spark เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์ห้าหมื่น แล้วก็คันนี้เลขไมล์แปดหมื่นแปดพันค่ะ ราคาพิเศษจัดให้เลย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาต่อรองได้นะคะ มาต่อรองกันหน้างาน มาดูรถต่อรองกันก่อนค่ะ มาดูของก่อนต่อรองนะคะ ลูกค้าสามารถพาช่างมาดูหรือว่าพาเพื่อนพาฝูงมาดูได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ มาดูกันก่อนเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ขับสองค่ะ บานสไลด์เปิดได้สองข้าง ท่านใดมองหารถประกอบกิจการในกิจการของท่านนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการใหม่อยากได้รถที่ดัดแปลงแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อตู้ให้เสียเวลาเลย จัดเลยค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าบอกว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีเลยอ่ะซื้อสดราคาซื้อสดรวมแวตแล้วไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ ราคานี้ให้เลย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยางอะไหล่มีนะคะ Sale เอ็มพาชม สาม คันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ มีอยู่ประมาณถ้าดูประมาณ หกเจ็ด คันได้อยู่ค่ะ Sale เอ็มพาชมเลขไมล์น้อยๆ จัดไฟแนนซ์ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ ว่าจัดได้เต็มไหมนะคะ แต่ Sale เอ็มดันทุกเคสให้ได้เต็มทุกเคสค่ะ โปรโมชั่นมีนะคะ ลูกค้าเข้ามาสอบถามกันก่อน รถจอดอยู่ที่แสมขาวบางปะกงฉะเชิงเทราค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราแถวแถววัดหงทอง มาไม่ถูก add ไลน์นะคะ เดี๋ยว Sale เอ็มส่ง location ให้ เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์นะคะ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เก้าโมงเช้าถึงประมาณสักบ่ายสี่โมงเย็นนะคะ มาดูมาเลือกมาชมกันก่อน รถใช้งานพร้อมแล้วแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าสติกเกอร์ลอกออกให้ไหมลอกออกนะคะ ขัดสปาเคลือบสี ขัดสวยแบบสวยๆแจ่มๆ ก่อนออกรถเลยค่ะ เก็บงานเก็บรอยให้ก่อนนะคะ ย้ำราคาอีกครั้ง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต่อรองราคากันได้มาดูหน้างานต่อรองกันนะคะ รบกวนลูกค้านัดหมายกันก่อนนะคะ มาดูรถนัดหมายกับ Sale เอ็มสักหนึ่งวันหรือว่าสัก สามสี่ ชั่วโมงนะคะ บางที Sale เอ็มไม่ได้อยู่ที่โกดังแสมขาวนะคะ เผื่ออยู่ที่สาขาอื่นลูกค้าก็รบกวนกริ้งกลางหรือว่า add ไลน์แจ้งกันก่อนนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจกันนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมกัน วันนี้ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ